ครับขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสะออนอุดรทีวี วันนี้ก็มาเร็วหน่อยมาเร็วหน่อยนะครับเพื่อนๆมาเร็วหน่อย เพราะว่าตอนกลางคืนก็ ดูแสงแล้วอาจจะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นักนะดูแสงดูแสงเพราะใช้แสงไฟ เดี๋ยวก็ลองมาดูตอนกลางวันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาต่อกันศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อนะครับศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไป ก่อนอื่นก็ต้องอขออนุโมทนาสาธุสักครู่นี้เองนะครับเพิ่ง เพิ่งวางสายแล้วก็ ทักทายกันทางไลน์ ตะกี้นี่เองนะครับขอบพระคุณ คุณเล็กนะครับคุณเล็กใช้ใช้ลายเล็กๆนะครับชื่อเล็กๆนะครับ ก็ขอประกาศบุญถึงนะโมพุทธเจ้าชื่อก็ เดี๋ยวจะลงรวบรวมไว้อีกทีหนึ่งนะครับก็ขอใช้นามแฝงท่านไปก่อนเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับร่วมอนุโมทนาต่อยอดบุญมาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านอยู่ทางนนทบุรีนะครับนนทบุรีขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่เป็น ศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมเป็นสุภาพสตรีนะครับนี่ ดีใจนะครับเขาบอกว่าดีใจมากที่ได้ร่วมบุญทำโบสถ์ร่วมกันนะครับทำมาสิบห้าปีแล้วนะครับยังไม่แล้วเสร็จก็คงจะ หวังไว้ว่านะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าน่าจะ น่าจะเสร็จนะครับ น่าจะแล้วเสร็จละเนาะ คิดว่าตอนนี้ก็ยังเหลือปัจจัยอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ก็ คิดว่าไม่ ไม่ปลายปีมันก็น่าจะใกล้เคียงละผมว่านะครับ ก็ส่วนเราท่านก็ ขออนุโมทนาสาธุนะก็ต่อยอดบุญกันมาก็เดี๋ยว ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปรายชื่อด้วยแล้วก็จะสรุปยอดปัจจัย รวมทั้งน่าจะเป็นคลิปวิดีโอละสักคลิปในวันถวายเนาะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเจ้าภาพมาทุกสายทุกพื้นที่เลยนะครับไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ ท่านคุณพี่พิทักษ์นี่จากพัทยาก็เมื่อวานก็ร่วมทำบุญมากับ หลายๆคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกคนทุกสายนะครับแล้วก็ ตอนนี้สำหรับซองก็กำลังจะส่งนะครับกำลังจะส่ง ไปให้ทุกท่านนะครับเอาตามกำลังเลยครับตามกำลังบุญทั้งนั้นนะครับบุญทั้งนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับจากเนื้อขุนแผนคราวก่อน เมื่อคืนให้ดูไปในชุดหนึ่งเนาะ นะครับว่าเป็นเนื้อเนี่ยเราถ้ามันไม่มีพิมพ์ตำหนิอะไรให้ดูเราจะดูยังไงก็ต้องดูที่เนื้อนะครับเอาอีกองค์หนึ่งมาให้ดูก็แล้วกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับนี่ขุนแผนปีสิบห้านะครับวาระหนึ่งห้าเป็นเนื้อกระยาศาสตร์นะครับเนื้อกระยาศาสตร์ เนื้อกระยาศาสตร์เขาจะมีตะปุ่มตะป่ำหน่อย เพราะฉะนั้นเส้นสายลายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายไป เพราะฉะนั้นก็จะลำบากนิดหนึ่งในการสังเกตเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เอามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในประเด็นนี้นะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องดูภาพรวมนะครับ อันนี้มวลสารตรงนี้ก็เห็น อันอื่นที่แกมเข้ามานะครับนี่นะนี่ครับเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อปูนกินหมาก ไม่หรือไม่ก็จะเป็นสบู่เลือดนะครับออกโทนนี้ เป็นเนื้อติดครกก่อนนะครับก็จะเหลือติดครกนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นเนื้อที่ที่ผสมเบ็ดเสร็จ น่าจะผสมลงตัวแล้วค่อยขึ้นรูปนะครับค่อยกดแบบพิมพ์แม่พิมพ์นะครับก็จะติดก้นครกมาบ้าง ที่ปนปนลงมานะครับ นี่นะครับ เพราะ ถ้าเป็น แช่เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผสมคลุกน้ำว่านมาอย่างดีเลยนะครับก็จะขึ้นเป็นสีแบบนี้ออกมาให้เห็นนะครับ ฝังตะกรุดสองด้านนะครับ องค์นี้ก็มีพิเศษเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าที่ผมไปเลี่ยมไว้เนี่ยมีพิเศษก็คือข้างหลัง นี่นะครับข้างหลังเขาจะเป็น เพื่อนๆเคยเห็นไหมเนาะในปกจ้อยพิมพ์ปกจ้อยที่เป็นเนื้อนี้นะครับไม่ค่อยมีใครเอามาลงเลยนะครับไม่ค่อยมีใคร มีใครกล่าวพูดถึงเลยนะครับนี่ เป็นพระผงเนื้อนี้นะ นะพิมพ์นี้แบบนี้เลยนะครับ เป็นเม็ดกระดุมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ปกจ้อยนะครับ สุดยอดนะครับผงวิเศษนะครับสุดยอดผงวิเศษแล้วก็มีผงพายด้วยนะครับสำหรับ อันนี้ด้านหลังสำหรับองค์ขุนแผนจะเรียบนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับสำหรับยัน แล้วก็ตัวหนังสือที่เขียนว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยหลวงปู่ทิมแล้วก็อันนี้อิสริโกเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างวัดละหารไร่บางนิดเดียวนะครับ เพราะเขามี ฝังพิเศษมันก็เลยเป็นแบบนี้ นะครับ เอาก็เอามาให้ดูโทนเนื้ออีกโทนหนึ่งนะครับ สำหรับ สำหรับสำหรับอันเนี้ยคุณ พระผงชุดนี้นะครับหน้าปกเนี่ย ผมก็เก็บไว้อยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีคน หรือว่ามันเล็กแล้วก็มันหล่นมันแตกหายหรือเปล่าไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตผมเก็บไว้ผมเก็บไว้ในในตลับแบบนี้นะเก็บไว้ตลับแบบนี้บางทีก็เก็บไว้ตลับแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ ขอแกะดูก่อนไม่รู้จะอยู่ตรงไหน นี่ครับนี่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  นะเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้ นี่นะครับเป็นชุดนี้นะครับเพื่อนนะ นี่เลยนะครับนี่นะครับ เป็นชุดปกจ้อย นาคปกจ้อยนี่ครับปกจ้อย ชุดนี้นะครับโอ้แห้งติดอันนี้เลย นี่นะครับหายากนะครับหายาก มันก็ไม่เชิงหายากแต่ผมไม่ค่อยเจอหรือเขาไม่ค่อยนิยมเก็บกันแต่ว่าผมว่า ถ้าไปเลี่ยมนะสุภาพสตรีในเล็กๆหรือให้เด็กๆอย่างเงี้ยผมว่า ผมว่าน่าจะเข้าเข้าเข้ากับบุคลิกนะเข้ากับไซส์เขาเนาะไซส์สุภาพสตรีเล็กๆนะครับ แล้วมาดูมาดูผิวมาดูรูปทรงนะครับมวลสารในยุคนี้นะครับ อย่างตัวอย่างเดี๋ยวมาดูองค์นี้กันเดี๋ยวจะให้ดูสักหน่อยดูสักหน่อย เขาจะโฟกัสไหมเนี่ย นี่นะครับ เอาใจยากนะครับกล้อง <laughs> ยังไม่คุ้นชินเลยนะตอนนี้นี่นะครับดูดูดูเพื่อนดูนะครับไม่ได้ใช้ไฟนะครับใช้แสงธรรมชาติวันนี้นะ กลางวันเดี๋ยวมาลองดูบ้างมันจะเป็นเห็นไหม มันเป็นแสงอยู่เหมือนเดิมเนาะโอเคเอา นี่นะครับมวลสารนะครับมวลสาร สายแร่เห็นนะครับเนื้อมวลสารเห็นแล้วก็น้ำว่านเห็นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นะที่พิเศษก็คือ สุดยอด เนื้อหามวลสารแล้วก็ ความตั้งอกตั้งใจในการทำเป็นพิมพ์นี้ออกมานะครับ ปรากฏถ้าเป็นอยู่ในหลังหลังขุนแผนแบบนี้เนี่ยผมนับองค์ได้นะ มันมีไม่เยอะนะครับนี่นับ ใครมีลองเอามาโชว์ลองไปเห็นแล้วก็ลองแคปรูปไปให้ดูนะครับนี่เนี่ยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้หลังแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับแม้กระทั่งว่าองค์เดียวๆแบบนี้ก็หายากนะครับ หายากนะครับหายากหายาก อันนี้มีพี่ยอดนะพี่ยอดได้ไป ท่านก็ไปเลี่ยมซะสวยเลยนะครับ สุดยอดนะครับสวยครับสวยเข้มสวยเข้ม มันจะไม่หายากได้ไงแต่ผมก็เก็บไว้ไม่ถึงสิบองค์อ่ะตามหาอยู่เหมือนกันนะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ นะเป็นเม็ดกระดุมเนี่ยเม็ดกระดุมนะครับ มันเล็กก็ขยายยากมันแตกนะครับดูนะ ภาพจะแตกๆนี่คราบพูดพายขึ้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย คราบพูดพายเป็นฝุ่นๆนี่เขาเรียกว่าพูดพายนะครับภาพพูดพายขึ้นแบบนี้ ผมเก็บไว้ตลับแบบนี้นะครับขนาดอยู่ในนี้แมลงยังมากวนอยู่เลยนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นวาระก่อนนะชุดชุดพวกนี้จะเป็นวาระก่อน อันนี้จะเป็นอีกวาระหลังนะครับนี่วาระหลังปลายน้ำแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลายน้ำแล้วนะครับมาหนึ่งห้าหนึ่งหกปลายน้ำแล้วนะครับชุดนี้นะครับ ก็ถือว่ายัง ยัง ยังหายากอยู่แต่ไม่รู้ตอนนี้มันใครไปอยู่เก็บไว้ตรงไหนเยอะๆก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอามาให้เห็นกันนะครับตอนเพื่อนๆที่เจอก็เก็บเลยนะครับนี่ถ้าเป็นหลังแบบนี้ค่อนข้างจะหายากจริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับขุนแผนปีหนึ่งห้าพิมพ์กระยาศาสตร์ฝังตะกรุดแล้วก็หลังพิเศษแบบนี้ มาให้ดู อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เราใช้พุทธคุณนอนเพื่อนเนาะเราไม่ใช้อันอื่นนะครับ นะบารมีหลวงปู่สุดยอดทางเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผงวิเศษห้าประการนี่ห้าอย่างนี่ก็สุดๆแล้ว อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นขุนแผนเล็ก ดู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 โทรศัพท์เขาปรับแสงโฟกัสของเขาเองนะครับ นี่เลยนะครับเหมือนกันกับชุดใกล้เคียงกับชุดจันลอยคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ขุนแผนอีกองค์หนึ่งครับอันนี้เป็นขุนแผนเล็กนะครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับเขียนว่าไร่วัดไร่วารี ข้างล่างไร่วารีนะครับ ก็สำหรับแจกผู้หญิงเนาะแจกเด็กสตรี นะครับสำหรับขุนแผนเล็กตาม คำบอกเล่าต่อๆกันมานะครับส่วนขุนแผนใหญ่นี่ก็เป็นผู้ชาย นะครับแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยนะครับแจกอันนี้จะเป็นผู้หญิง สุภาพสตรีกับเด็กๆนะครับมันองค์เล็กนะครับในเจตนา นะครับอันนี้เป็นหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า หลายคนก็เคยผ่านหูผ่านตามาแล้วในสลับพิมพ์นี้แต่ถ้าใครอยากจะดูว่าที่เป็นที่ว่าเขาเรียกว่านิยมนิยมเนี่ยก็ทักมานะครับพอมีให้ศึกษานะครับมีนะครับมีมี ถ้าไม่มีนี่ศึกษากันไม่ได้ครับไปไม่เป็นนะ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ครูเก็บไว้นานแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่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  ดูความสวยเดี๋ยวให้ดูความสวยนะครับ มันก็ต่างกันไป นะครับในแต่ละวาระแต่ละ ปีนะครับแต่ละรุ่นนะครับอันนี้สวยงามนี่ผมพูดขึ้นนะครับเต็มนะครับดูดูน้ำว่านดู ถ้าขยายดูนี่โอ้ย นี่ฝัง อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ เป็นผงนะครับเป็นผง ชุดนี้เป็นชุดนิยมก็มีให้ศึกษานะครับนี่นะครับพูดนะครับผมพูดเห็นไหมครับขึ้นเต็มหมดเลยครับ แล้วแต่สภาพการเก็บผมก็เก็บไว้หนีแมลงเป็นที่สุดเลยนะครับพระชุดนี้นะ นี่ชุดนิยมนะครับชุดนิยมชุดนิยมเขาว่านิยมก็นิยมตามก็มีไว้เหมือนกันให้ดูเหมือนกันเทียบเคียง ถ้าลองขยายดูเนื้อเอาลองดูลองดูลองดู นะครับ อย่างนี้เราก็พอมองเห็นพิมพ์ได้น้องเพื่อนเนาะแต่ถ้าเป็นเนื้อกายศาสตร์ที่มันมองพิมพ์ไม่ได้เราก็ต้องดูเนื้อแหละ นะครับดูตำหนิพิมพ์ทรง อย่างไรก็ตามเหนือกว่านั้นเหนือกว่านั้นก็คือพุทธคุณนี่แหละ นะลองใช้มันจะสื่อกันเองนะครับ หลายคนขอบพระคุณ YouTube นะพยายามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นไป หลายคนอยู่เฉยก็เด้งเด้งมาก็รู้จักกันก็ร่วมทำบุญกันเนี่ยอย่างนี้แหละครับ แล้วก็หลวงปู่ท่านมีจิตสื่อไปหาพระพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้า สื่อถึงกันแน่นอนนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับนะ เราปลูกเสกไว้ให้ลูกหลานดีแล้วนะครับอยู่ที่เราท่านจะได้ครอบครองอย่างองค์นี้นะนี่นี่ก็ให้ดู นะหรือองค์นี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นก็พอมีให้ศึกษาเพื่อนๆครับพอมีให้ศึกษาแลกเปลี่ยนกัน นี่ชุดนี้นะครับ เกินบรรยายเกินบรรยายอีกแล้ว ดูนะครับดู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  เพราะฉะนั้นมันก็ มันก็มีให้ให้เห็น นะครับให้ศึกษาอยู่นะครับให้ศึกษาอยู่มันไม่ยากอะไรเลยนะครับถ้า เราเปิดจิตเปิดใจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ หรือองค์นี้นะครับองค์นี้องค์ดารานะครับ สวยแชมป์เหมือนกันนะครับองค์นี้นะสวยแชมป์เลยนะครับ เพื่อนดูความงามเองก็แล้วกันนะครับเอาเคยลงแล้วล่ะเคยลงแล้วนะครับ แต่มันลงคนละประเด็นกัน นะคนลงลงคนละประเด็นว่าดูอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็ให้มาดูเนื้อดูความสวยงามประมาณนี้ ว่าเขามีพิมพ์อะไรเยอะแยะมากมายอยู่นะครับ เพื่อนว่าผงอะไรขาวๆนะครับนี่นะ หาจุดชัด นี่หาจุดชัดแต่ขยายนี่ซูมอย่างนี้ก็ชัดอยู่แล้วแหละพูดถึง นะเนี่ยเนี่ยแต่ว่าภาพมันจะเบลอๆไป หน่อยมันจะแตกอ่ะ ต้องหาวิธีการนะครับ นี่เป็นเนื้อสบู่เลือดครับ คงกระพันชาตรี ดูนะครับ ตำหนิมีหมดตำหนิมีหมดนะครับเขาบอกถ้าจะพูดถึงตำหนิตำหนิมีหมดนะครับสำหรับพิมพ์นิยมที่เขาว่ากันนะครับโอเคนะครับเอาไว้ศึกษาเอาไว้ศึกษาเพื่อนโอเคนะครับผม ก็ ก็เอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งทีนี้ย้อนย้อนไปดูเนื้อ เนื้ออีกชุดหนึ่งพระในปีวาระเก่าๆอันนี้ผมก็เก็บไว้ในกล่องแบบนี้นะเดี๋ยวจะให้ให้เห็นวิธีการเก็บไว้เพื่อน เก็บไว้เจอกล่องอะไรเขาก็เก็บ นี่ครับก็เก็บไว้ ชุดนี้เป็นเนื้อผงอย่างดีเลยนะ ชุดนี้นะ เป็นของดีเลยนะครับสวยสมบูรณ์ผมคัดมาแล้วนะครับ เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้เอาไว้ศึกษา ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อกัน นี่ครับ นะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมมันจะมีน้อยซะเมื่อไหร่ นี่นะครับนี่นะครับดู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 นะครับเห็นไหมครับ นะในวาระตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมาเลยนะครับดูนี่นะ ชุดนี้ จะมีตะกรุดนะครับเพื่อน นี่ตะกรุดตะกรุดตะกรุดดอกเป้งๆเลยนะครับดอกเป้งๆเลย นี่นะ ดอกเป้งๆเลยนะครับชุดนี้ก็เก็บไว้ประมาณหนึ่งอีกหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เลี่ยมนะครับผมก็เอาไปเลี่ยมนะครับ ดูคราบสีขาวนะครับที่เกิดขึ้นดูลักษณะนะครับ แต่ที่แปลกก็หาหาคำตอบอยู่ ก็คือด้านข้างนี่แหละผมหาคำตอบอยู่ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ผมหาคำตอบอยู่นะครับ เนี่ยด้านข้างเนี่ยครับหาคำตอบอยู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมต้องเป็นด้านข้างต้องต้องต้องเป็นแบบนี้นะผมหาพยายามหาคำตอบอยู่นะครับเนี่ยมันมีเยอะอยู่ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง นี่นะครับเนี่ยด้านข้าง ถ้าเป็นหลวงปู่ทวดสร้างหลวงปู่ทวดเขาจะมีรูไว้จิ้มเนาะ ใช้ จิ้มขึ้นนะครับแกะใต้พิมพ์อันนี้จะเป็นทำเพื่ออะไรเนาะ ก็หาคำตอบอยู่เหมือนกันนะครับด้านข้างแบบนี้ เอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับในวาระนั้นๆนะครับนี่นะครับ ใครมี อะไรเอามาแชร์นะครับนี่ครับนี่ครับ นะ สุดสุด ความความหมายคือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> แบบนี้ไม่มีไม่มีที่เขาจะมาทำเลียนแบบเลยครับแต่สวยนะครับชุดนี้ผมเก็บไว้ประมาณหนึ่งอยู่ นี่นะครับเอาไว้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้เพื่อนฝากลงมา ผมก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้อยู่นะครับสำหรับขุนแผน ใช้เปิดที่เปิดทางนะครับหนุมานชาญสมรนี่ คู่กับขุนแผนใส่คู่กับขุนแผนนะครับนี่นะ อันนี้พิเศษหน่อยก็คือฝังตะกรุดทองคำ นะครับน้องฟาโรนะครับเก็บไว้ให้อยู่นะครับนี่นี่นี่เก็บเก็บไว้ให้อยู่นะครับสำหรับฝังตะกรุดทองคำ หนุมานชาญสมร นะครับส่วนผมใช้ผมใช้โลหะนะครับชุดเปียกทองนะครับ ใช้เบิกทางนะครับใครที่เงินติดขัดจะได้ก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่อะไรเนี่ยลองเอาหนุมานไปใช้นะครับให้ท่านช่วยเปิดทางครับไล่ อุปสรรคอะไรต่างๆเปิดหูเปิดที่เปิดทางอะไรไว้ให้พวกเรานะครับ นะตั้งจิตอธิษฐานดีๆไม่ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ก็เอาไปเลี่ยมมารวมทั้งชุดเก่าๆวันนี้ก็ไปแวะร้านอันนี้มาก็ไปเอามาเก็บเห็นไหมครับนี่ ชุดเก่าๆผมเก็บหมดนะครับนี่ เก็บครับสภาพอย่างนี้ก็เก็บครับไม่ได้กับอะไรทั้งสิ้นนะครับเราพุทธคุณ แล้วก็ตำนานเรื่องฝังผงกระดูกข้างหลังนี่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปที่จะพูดถึงประสบการณ์อยู่สักคลิปอยู่เนาะ นี่นะครับผมเก็บอย่างเดียวนะครับนี่นะ พุทธคุณสุดๆนะครับ นี่กระดูกพายนะครับ เห็นแล้วเย็นครับเห็นแล้วเย็นเห็นแล้วเย็นครับ อันนี้นะ ของหลวงปู่นะครับด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่นะครับก็ศรัทธาเราก็เก็บไปนะครับ รวมทั้งล็อกเก็ตก็เลี่ยมเรียบร้อยแล้วของใครเนาะทักมาอยู่ว่าอยากได้แต่ท่านไม่มีลาย เล่นลายไม่เป็นไม่มีลายก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมก็มีอยู่แค่สองนี่แหละ ก็จะแบ่งให้ท่านองค์หนึ่งอยู่นะครับสำหรับล็อกเก็ตฉากสีขาวเนี่ยดูนะครับ นี่นี่ผมผมไปเลี่ยมไว้ไม่งั้น มันพระเยอะแล้วก็ มดแมงมันเยอะนะครับวันนี้ก็เอาเข้าใส่ซีลในตู้เย็นไว้ ช่องฟิตเลยนะครับก็ลองทำคำแนะนำจากเพื่อนๆนะครับ ลองทักมานะครับนี่นะใครที่ขอไว้เนี่ยครับผมก็ไม่งั้นมันจะหายไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะคุยกันใหม่ใน คลิปต่อไปมีเรื่องใหม่เรื่องเล่าอีกนะครับ สำหรับยังมีอีกเยอะนะครับมากมายหลายประเด็นหลายประการนะครับวันนี้ก็ ถ่ายลองดูแสงธรรมชาติเดี๋ยวมันจะออกมายังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับ สำหรับขุนแผนเอาให้จบนะครับสำหรับเนื้อเป็นพิเศษประมาณนี้นะครับก็ให้เห็นภาพกัน นะครับเดี๋ยว ในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ แล้วก็ติดตามการอัปเดตในเรื่องของข่าวสาร นะครับงานบุญก็แล้วกันนะครับผมสุดท้ายก็ ขอบารมีแห่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเทพเจ้าแห่งบุรพาทิต พระผู้ทรงอภิญญาได้ปกปักรักษาเราท่านทุกคนนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกทิวาราตรีกาลนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ